รุ่นนี้ค่ะพี่เป็นเซ็ตสองชิ้นนะ เป็นเซ็ตผ้ายืดวุนเวฟค่ะ ตัวนี้เนื้อผ้าจะมีน้ำหนักเนื้อผ้าทิ้งตัวผ้าซักไม่ต้องรีดใส่ได้ยาวๆเลย เนื้อผ้าไม่ย้วย เนื้อผ้าจะนุ่มยืดใส่สบายค่ะ พี่เนื้อผ้าไม่มีซับในเนื้อผ้าไม่ต้องรีดนะ ตัวนี้ พี่จะบอกว่าปกติอะ ให้อยู่ที่สองเจ็ดเก้านะ วันนี้พี่จะให้โปรพิเศษนะคะ พี่งานมีสีเดียวแล้วนะ ใครเร็วใครได้ค่ะ พี่ของเหลือนิดเดียว ตัวนี้ให้พิเศษนะหนึ่งแปดห้าเท่านั้น พี่เอาไปแค่หนึ่งแปดห้านะ คุ้มค่าและผ้าดีมีน้ำหนักมากๆได้ไปว้าวไม่ผิดหวังค่ะ แค่เสื้อก็คุ้มแล้วลูกค้าเซ็ตที่ใส่ได้จริงทั้งเสื้อทั้งกางเกงค่ะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดก่อนนะพี่ตัวเสื้องานเป็นคอปกแบบนี้นะคะ พี่ซิปทองตรงนี้รูดได้จริงนะคะ งานป้ายอย่างดีและมีกระเป๋าตรงนี้น่ารักน่ารักแบบนี้นะ แขนใส่สบายค่ะ พี่ไม่ต้องกลัวงานของสาวอวบนะ ส่วนด้านหลังก็พิมพ์ลายสวยๆแบบนี้เลยค่ะ พี่ผ้านะนุ่มยืดใส่สบายค่ะ พี่เนื้อผ้าไม่มีซับในนะ เนื้อผ้าไม่ต้องรีดผ้าเทปตัวเดิมผ้ายืดวุนเวฟนะเดี๋ยวมาดูตัวเสื้ออกหน้าผ้าตัวนี้ห้าสิบนิ้วความยาวเสื้อยี่สิบแปดนิ้วนะคะพี่เป็น free size นะมีไซส์เดียวค่ะแนะนำอกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปใส่สวยค่ะพี่เป็น feel ใส่สบายๆค่ะพี่เสื้อว่าสวยแล้วนะพี่ดูเสื้อว่าสวยแล้วเดี๋ยวพี่ดูตรงทรงกางเกงนะ คุ้มมากๆลูกค้าดูทรงกางเกงสวยมากๆค่ะผ้าดีมากๆเอวกางเกงเอวก่อนยืดสามสิบสองค่ะพี่ยืดสุดสี่สิบความยาวกางเกงสามสิบเก้านิ้วนะความยาวสามสิบเก้าแล้วพี่ดูทรงสวยใส่สบายเลยสะโพกห้าสิบ ห้าสิบสองใส่สบายค่ะพี่ แล้วก็มีกระเป๋าล้วงทั้งสองข้างใช้งานได้จริงนะพี่ให้ทั้งเซ็ตนะไม่ได้มาเล่นๆนะตัวนี้นาทีทองใครเร็วใครได้เลยทั้งเซ็ตทั้งเสื้อทั้งเกงใส่ได้จริงแยกชิ้นใส่สวยๆได้เลยให้แค่หนึ่งแปดห้าเท่านั้นนะพิเศษจริงๆค่ะจากสองเจ็ดเก้านะพี่ให้แค่หนึ่งแปดห้ามีไม่กี่ชุดแล้วค่ะพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะพี่เวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะขอคนเข้าใจค่ะพี่เราไลฟ์อยู่กับแสงนะสีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงนะอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะพี่เดี๋ยวเราจะมีรหัสด้วยนะตรงหัวตรงนี้นะคะพี่เวลาพี่สั่งย้อนหลังพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีพี่จะได้ของที่ตรงแบบสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้ค่ะพี่ถ้ารับเซตนี้พี่พิมพ์ว่าเซตสีดำนะเสื้อจะเป็นสีขาวนะคะพื้นจะเป็นสีขาวและลายจะเป็นสีดำส่วนกางเกงจะเป็นสีดำเซตนี้จะขอเรียกเซตสีดำนะหรือพี่จะเรียกสีขาวได้มีสีเดียวค่ะพี่ให้พี่แค่หนึ่งแปดห้าเท่านั้นคุ้มและคุ้มเวอร์มากๆลูกค้าตัวนี้บอกเลยค่าส่งยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายนะคะพี่เป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มพี่จะรวมกับตัวอื่นได้เลยค่ะเป็นแบบเหมาให้และคุ้มมากๆพี่ดูผ้ามีน้ำหนักแบบนี้นะให้พี่แค่หนึ่งแปดห้าเท่านั้นนะคะพี่ ถ้ารับสีเซตนี้พี่จะพิมพ์ว่าสีขาวหรือสีดำก็ได้นะคะพี่จะได้เซตนี้นะเสื้อเป็นพื้นสีขาวและกางเกงเป็นสีดำค่ะเซตนี้ให้แค่หนึ่งแปดห้าเท่านั้นนะ รุ่นนี้ค่ะพี่เป็นเซ็ตสองชิ้นนะเป็นเซ็ตผ้ายืดวุนเวฟค่ะตัวนี้เนื้อผ้าจะมีน้ำหนักเนื้อผ้าทิ้งตัวผ้าซักไม่ต้องรีดใส่ได้ยาวๆเลยเนื้อผ้าไม่ย้วยเนื้อผ้าจะนุ่มยืดใส่สบายค่ะพี่เนื้อผ้าไม่มีซับในเนื้อผ้าไม่ต้องรีดนะตัวนี้ พี่จะบอกว่าปกติอะ ให้อยู่ที่สองเจ็ดเก้านะวันนี้พี่จะให้โปรพิเศษนะคะพี่งานมีสีเดียวแล้วนะใครเร็วใครได้ค่ะพี่ของเหลือนิดเดียวตัวนี้ให้พิเศษนะหนึ่งแปดห้าเท่านั้นพี่เอาไปแค่หนึ่งแปดห้านะคุ้มค่าและผ้าดีมีน้ำหนักมากๆได้ไปว้าวไม่ผิดหวังค่ะแค่เสื้อก็คุ้มแล้วลูกค้าเซ็ตที่ใส่ได้จริงทั้งเสื้อทั้งเกงค่ะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดก่อนนะพี่ตัวเสื้องานเป็นคอปกแบบนี้นะคะพี่ซิปทองตรงนี้รูดได้จริงนะคะงานป้ายอย่างดีและมีกระเป๋าตรงนี้น่ารักน่ารักแบบนี้นะแขนใส่สบายค่ะพี่ไม่ต้องกลัวงานของสาวอวบนะส่วนด้านหลังก็พิมพ์ลายสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ผ้านะนุ่มยืดใส่สบายค่ะพี่เนื้อผ้าไม่มีซับในนะเนื้อผ้าไม่ต้องรีดผ้าเทปตัวเดิมผ้ายืดบุญเวฟนะเดี๋ยวมาดูตัวเสื้ออกหน้าผ้าตัวนี้ห้าสิบนิ้วความยาวเสื้อยี่สิบแปดนิ้วนะคะพี่เป็น free size นะมีไซส์เดียวค่ะแนะนำอกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปใส่สวยค่ะพี่เป็น feel ใส่สบายๆค่ะพี่เสื้อว่าสวยแล้วนะพี่ดูเสื้อว่าสวยแล้วเดี๋ยวพี่ดูตรงทรงกางเกงนะ คุ้มมากๆลูกค้าดูทรงกางเกงสวยมากๆค่ะผ้าดีมากๆเอวกางเกงเอวก่อนยืดสามสิบสองค่ะพี่ยืดสุดสี่สิบความยาวกางเกงสามสิบเก้านิ้วนะความยาวสามสิบเก้าแล้วพี่ดูทรงสวยใส่สบายเลยสะโพกห้าสิบ ห้าสิบสองใส่สบายค่ะพี่ แล้วก็มีกระเป๋าล้วงทั้งสองข้างใช้งานได้จริงนะพี่ให้ทั้งเซ็ตนะไม่ได้มาเล่นๆนะตัวนี้นาทีทองใครเร็วใครได้เลยทั้งเซ็ตทั้งเสื้อทั้งเกงใส่ได้จริงแยกชิ้นใส่สวยๆได้เลยให้แค่หนึ่งแปดห้าเท่านั้นนะพิเศษจริงๆค่ะจากสองเจ็ดเก้านะพี่ให้แค่หนึ่งแปดห้ามีไม่กี่ชุดแล้วค่ะพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะพี่เวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะขอคนเข้าใจค่ะพี่เราไลฟ์อยู่กับแสงนะสีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงนะอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะพี่เดี๋ยวเราจะมีรหัสด้วยนะตรงหัวตรงนี้นะคะพี่เวลาพี่สั่งย้อนหลังพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีพี่จะได้ของที่ตรงแบบสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้ค่ะพี่ถ้ารับเซตนี้พี่พิมพ์ว่าเซตสีดำนะเสื้อจะเป็นสีขาวนะคะพื้นจะเป็นสีขาวและลายจะเป็นสีดำส่วนกางเกงจะเป็นสีดำเซตนี้จะขอเรียกเซตสีดำนะหรือพี่จะเรียกสีขาวได้มีสีเดียวค่ะพี่ให้พี่แค่หนึ่งแปดห้าเท่านั้นคุ้มและคุ้มเวอร์มากๆลูกค้าตัวนี้บอกเลยค่าส่งยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายนะคะพี่เป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มพี่จะรวมกับตัวอื่นได้เลยค่ะเป็นแบบเหมาให้และคุ้มมากๆพี่ดูผ้ามีน้ำหนักแบบนี้นะให้พี่แค่หนึ่งแปดห้าเท่านั้นนะคะพี่ ถ้ารับสีเซตนี้พี่จะพิมพ์ว่าสีขาวหรือสีดำก็ได้นะคะพี่จะได้เซตนี้นะเสื้อเป็นพื้นสีขาวและกางเกงเป็นสีดำค่ะเซตนี้ให้แค่หนึ่งแปดห้าเท่านั้นนะ